สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผลอคำแรงไม่ไว้หน้า เปิดบ้านแอฟทักษอร เผลอคำแรงสุดในชีวิต สุดทนขอออกมาปกป้องตัวเอง เปิดบ้านแอฟทักษอรคุณแม่ลูกหนึ่ง ทนดาราหนุ่มไม่ไหว เผลอคำแรงสุดในชีวิต พูดน้อยเรียบร้อยสุดๆสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ดาราสาวชื่อดังที่มีทั้งผลงานนักแสดง พิธีกรและเล่น เอ็ม วี หากใครติดตามแม่แอฟจะเห็นว่าแม่แอฟนั้นเป็นสาวเรียบร้อยมากๆ ไม่พูดคำหยาบเลย แต่ล่าสุดเพื่อนสนิทของแม่แอฟอย่างอ้ำอธิชาติชุมนานนท์เผยในรายการแฉ เก้า ธันวาคม หกห้า บอกว่าคำด่าแรงสุดของแอฟคือ เพ้อเจ้อ ซึ่งหลายคนก็ต่างอยากรู้ว่า เอ๊ะ แม่แอฟด่าใคร ใครคือคนทำที่แม่แอฟด่าได้ขนาดนี้ ซึ่งแม่แอฟเผยเหตุการณ์นั้นว่ามีครั้งหนึ่งที่อยู่ในกองถ่าย โดนน็อตวรฤทธิ์แกล้งจนแม่ต้องด่าแรงที่สุดในชีวิตนั่นก็คือคำว่าเพ้อเจ้อ ยอมรับว่าตอนนั้นโกรธจริง โดนทั้งคู่เลยทั้งพี่น็อตและก็พี่เคน ก่อนหน้านี้ทางด้านแอฟทักษอรก็ได้ควงคู่จิ้นในตำนานอย่างอ้ำอธิชาติมาพูดคุยในรายการแฉถึงมิตรภาพ ตั้งแต่เล่นละครเรื่องแรก จำเลยรักด้วยกันเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังสนิทกันมากๆ ซึ่งงานนี้ทางด้านอ้ำอธิชาติเผยคำด่าของแอฟทักษอรที่แรงที่สุดในชีวิตตั้งแต่รู้จักกันมา โดยทางด้านอ้ำอธิชาติแอบเมาส์แอฟทักษอรว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนดุนะ เป็นคนชัดเจน ถ้าเขาโกรธมากๆ เขาจะด่าออกมาว่าคนเพ้อเจ้อ ซึ่งทำเอาทางด้านพิธีกรอย่างมดดำ แจ็คแฟนฉัน และดีเจดาด้าถึงกับหัวเราะลั่นเลยทีเดียว โดยทางด้านอ้ำอธิชาติพูดถึงสองนักแสดงชายทำแอฟทักษอรโกรธจนด่าคำแรงที่สุดในชีวิตออกมา โดยอ้ำอธิชาติได้เล่าว่าตอนนั้นแอฟเล่นละครกับน็อต ซึ่งทางด้านน็อตก็แกล้งเขา แล้วเขาก็โกรธจริงๆ เขาก็เลยด่าออกมาว่าเพ้อเจ้อ โดยทางด้านอ้ำก็ถามว่าตอนนั้นโกรธจริงใช่ไหม แอฟทักษอรก็ยืนยันว่าโกรธจริงตอนนั้น จนด่าออกไปว่าเพ้อเจ้อ พร้อมกับพี่เคนด้วย เพราะมาแกล้งทั้งคู่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Top News Room ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ